นี่นะคะเป็นยอดเขาที่เราจะไปกันนะคะ หมอกบังอยู่อะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกๆคนนะคะไปที่เด่นช้างนอนนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็ ล่ำลือกันว่าโหดมากๆเลยนะคะ ชันมากๆนะคะ แล้วก็ จะพามาดูกันว่ามันจะโหดมันจะหินมันจะยากขนาดไหนนะคะ นี่เป็นบรรยากาศการจัดข้าวของของเรานะคะ เตรียมพร้อมสำหรับจะขึ้นไปข้างบนแล้ว เราก็ แบ่งน้ำกันนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ตักก็ ใช้กระเป๋าวิ่งเทรลนะคะ ก็มีถุงน้ำข้างหลังแบบนี้ นี้เราก็เอาของมารวมกันนะคะสำหรับที่จะให้ลูกหาบชั่ง อันนี้ลูกหาบนะคะ ก็ มาชั่งของนะคะสำหรับ ขนขึ้นไปข้างบน ที่เราถ่ายรูปกันแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมตัวจะขึ้นไปข้างบนแล้ว กำลังจะเริ่มเดินทางกันแล้วนะคะ ไปแล้ว ก็ชันตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ เราก็รู้ๆกันอยู่แล้ว โชคดีมากที่จ้างลูกหาบจ้า แค่เริ่มต้นเราก็รู้สึกว่ายากแล้ว ทางมันเป็นโคลนแล้วก็หินกลิ้งไปกลิ้งมาค่ะ ถ้าเดินไม่ระวังก็ร่วงไปเลย ยังไม่ถึง1 กิโลเลยนะคะ หอบกันสุดๆแล้วอะ่ะ ก็ข้างล่างมีคนไม่ไหวแล้วต้องเดินกลับไปด้วยนะคะ บอกก่อนเราต้องฟิตนะคะ ตอนนี้เราก็แวะพักกันนะคะ จุดพักจุดแรกของเรา เป็นไงล่ะจ๊ะ เราเดินมา2 โล 7.7แล้วใช่ไหม เจอเห็ด อีกแล้ว จริงเหรอเห็ดหลินจือ
ว้าว
เห็ดหลินจือเกิดจากความเหงานะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นอาหารเที่ยงของเรานะคะ เป็นกะเพราหมูและก็ไข่นะจ๊ะ ตอนนี้เราต้องเงียบๆนะคะ มีรังต่ออยู่ข้างหน้า ห้ามส่งเสียง ห้ามฉีดซอฟเฟลต่างๆใดๆ แวะพักกันนะคะ
ไปตรงนู้นนะตรงคุ้มไผ่เลยอ่ะ
เราก็เดินมา 5.38 โลแล้วนะคะ อีกประมาณ โลกว่าๆก็ถึงแล้ว เราทำเวลากันค่อนข้างดีเพราะว่าเราใช้เวลา3 ชั่วโมงเอง นี่ทุกคนที่เดินตามหลังมานะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็นั่งพักกันนะคะ ก็จะมีกลุ่มหนึ่งเขาลงไปเอาน้ำให้เรา เขาต้องลงไปเอาน้ำประมาณกิโลหนึ่งนะคะ เราก็ไม่ยอมไป
แย่แล้วเรารออยู่นี่แหละ เรา
เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะหน้าตาแปลกแปลก พอใกล้ถึงแล้วชันมากเลยนะคะ
เขาพูดเขาอุตส่าห์
หลังจากที่
ไม่นั่งไม่นั่งกลัว
ผ่านเนินโคตรชันนะคะ เราก็มาพักกันระยะหนึ่ง
ตรงนี้
มีคนดมยาดมอยู่ทางโน้นนะคะ ไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้ นะ ผ่านดงหญ้านี้ไปนะคะ สุดท้ายแล้วอย่างชันเลยนะคะ ชันมากๆเลยอะ เขาบอกว่า ผ่านทุ่งหญ้าคาสุดท้ายแล้ว ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ก็ เราเดินมาประมาณ8 กิโลกว่าแล้ว นะคะสวัสดีค่ะ เหนื่อยไหม สุดเลย <laughs> ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ทางค่อนข้างชันแล้ว เป็นเหวด้วยถ้าเดินพลาดลงไปก็เย่ เราจะได้อยู่ที่นี่ตลอดไป <laughs> บอกว่าใกล้ถึงแล้วนะคะ แต่
ตั้งแต่ชั่วโมงก่อน
ชั่วโมงผ่านมา1 ชั่วโมงยังไม่ถึงสักทีใกล้ค่ะ ก็ไม่ถึงสักทียังไม่เห็นลานเลยเนี่ย อีกครึ่งทาง เราก็ต้องพักอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เหลืออีกครึ่งทาง
ครึ่งทางจากไหนเนี่ย
บรรยากาศลานกลางเต็นท์นะคะ อันนี้เป็นแบบ ลานก่อนเรานะคะ อันนี้ดูวิว
มาก่อนเลยมาก่อนเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องไปอีก
มาก่อนเลย
วิวนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีก
ไหนสวยไหม
นี่นะคะเป็น
เต้นจะมากี่โมงกี่ยามหูเนาะ
วิวแคมป์ของเรา
ถึงเนี่ยแล้วโมโหลูกหาบอ่ะ
แคมป์เราก็ต้อง เย่ ถึงสักทีแคมป์เราต้องเดินมาจากแคมป์เมื่อกี้นี้นิดนึงนะคะ ประมาณ200 เมตร
ฮะไม่เป็นนี่ไอ้ป้าเสือ
อันนี้พระอาทิตย์ดูเรากำลังดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เย้ แสงสวยจังเลย
นอนกี่คืนคะ
2ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ อยู่ตรงเนี้ย สวยจัง ตอนนี้แสงก็เริ่มหมดแล้วนะคะ ลูกค้ายังไม่เอาของมาเลยจ้า วันนี้ตักก็จะไม่ผูกเปละ เพราะว่ามันมืดเกินอ่ะ ไม่ถนัดอ่ะ
นี่นะคะก็ เป็นบรรยากาศแคมป์เราวันนี้จะแตกต่างนิดนึงนะคะมืดเลยอะมืดไม่มีอะไรเลยยกเว้นไฟก็กองนี้นะคะ เราก็เริ่มทำอาหารกันนะคะเมื่อลูกหาบเอาของมาให้นะคะ วันนี้เราก็จะกินกันดึกนิดนึงนะคะเราก็เร่งทำกันอย่างเร่งด่วน
ไม่ใช่ เดี๋ยวต้มอยู่เนี่ยเดี๋ยวต้มให้กินอยู่
วันนี้เราก็แดกกินอาหารกัน5 ทุ่มนะคะ
กินนะดึก กูเมี่ยงมากินยังไม่
กินดึก
กินเสร็จยังไม่ทันมืดเลย
คนเราก็มารวมตัวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เหรอ
แล้วก็ตื่นมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ มาแล้วนะคะ หน้าคนเมาขี้ตาค่ะ หมอกตอนเช้านะคะ อาหารเช้าของเรานะคะ
ลงมาที่ตากผมเลยครับ
ตรงนู้นกำลังเคลียร์กาแฟดิบที่6อยู่
นั่นก็น้องรักนี่ก็น้องรักแกให้ความสมบัติ
ถามพี่ตู่หรือเปล่า
เขาทำบุญอยู่นะ
บรรยากาศกาแฟยามเช้านะคะ
น่านเขาลูก
มาค่ะเก้าอี้ว่างค่ะ
ชายหนุ่ม วันนี้คือทีมผักนะ
ไปได้แล้วบอก
เนี่ยสองคนนั่งได้
ไว้คอยเอาเรียนไม่รู้อะไรหรอแล้วก็ไฟนิ้วไว้ด้วยนะ อร่อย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  ไม่หายครบทุกคนเลยนะคะน้องห
วันนี้ก็เป็นข้าวเที่ยงของเรานะคะ
นอนไม่พอ
คืออะไร
Chicken
Chicken
Chicken ทอด
โอ้ chicken ทอด
ไป chicken
วันนี้เรากำลังจะ ขึ้นไปนะคะ บนยอดดอยแล้วนะคะ เตรียมตัวไป นะคะเป็นการลองทานน้ำจากไม้ไผ่นะคะ
เอาอย่างนี้ดิอ่ะนี่ดิ
เหรอ
เนี่ยเดินไปน่ะถ่าย
ก็เอาด้านหลังลงนะคะ
เป็นไงรสชาติ
ก็เป็นน้ำอะค่ะ <laughs> ได้มีกลิ่นไม้ไผ่สุดยอดค่ะ
โอเค
ไม่เป็น
เดี๋ยวพี่ก็เนี่ยเพลือยหมดเลย มดมันปิดไง
อันนี้คือวิธีการที่เราจะทานน้ำจากกระบอกไม้ไผ่นะคะ
จากนั้นแหลมก็ทิ่มเหงือก
ทางเดินของเรานะคะที่เราจะไปก็จะแคบๆแล้วข้างๆก็จะเป็นเหวแบบนี้ วิวสวยมากจ้าทางเดินแต่อันตรายนิดนึงนะคะตักต้องคอยยึดถ่ายเป็นระยะระยะ เดินไปถ่ายไปอาจจะตกเหวได้ วิวสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผ่านอีโหนกนั้นไปนะคะ อันนี้ทีมที่มาตามหลังนะคะ ทางข้างๆเป็นเหวนะคะต้องเดินระวังมากๆเลย <laughs> สวยมากคือสวยมากตลอดทางเลยนะคะ เรา ต้องเดินแบบระวังสุดๆเลยอะ ข้างๆเป็นเหวเลยนะคะ นี่คือวิวที่เรา เจอกัน นะคะ เป็นสันแคบๆ ทำไมตักไปไหนก็มีแต่หมอกนะคะไม่เห็นวิวข้างล่างเลยขอแบบพอดีพอดีได้ปะ
เรียกหมอก
สันคมมีดนะคะ สวยมากเลยจ้า เดินไป
Maybe we should all just get along with each other and put away our problems. Whatever it is, we just need to forget about everything and just have a good time here tonight. It's really that simple. It's really that simple.
มุมนี้ย้อนกลับไปสวยมากเลยนะคะ
Here tonight. It's really that simple. Just have a good time here tonight. It's really that simple. Just have a good time here tonight. It's really that simple.
เนี่ยนะคะ เราจะต้อง ปีนผาลงไปนะคะ
เอาหน้าแนบเอาหลัง
มุมนี้สวยมากเลยอ่ะทั้งมันสวยทั้งมองไปข้างหน้าและมองย้อนกลับหลังนะคะ
แต่ถ้าตอนเช้าตื่นมาเมื่อคืนที่หมอ
สวย
ที่ละเมอด้วย
มันดีอย่างหนึ่งคือคนไม่ยอมเหยียบ ทีมที่ตามมา นะคะ วิวตรงนี้สวยมาก เริ่มเห็นภูเขาแล้ว ต้องไต่ลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะทยอยลงบันไดมานะคะ
เพื่อนให้เพื่อนถือไว้ก็ได้หรือยังไงเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่า
ทางตรงนี้แบบทั้งลื่นทั้งแคบนะ ระวังโคตรๆเลยอะ ข้างหน้าเราจะ ถ่ายไม่ได้แล้ว เพราะว่า เขาให้เราเก็บทุกอย่างเลย เพราะว่ามันอันตรายมาก ต้องไต่ อีไม้แท่งๆข้างหลังเนี่ย ชีวิตเราต้องฝากไว้กับแท่งไม้ไม่กี่แท่งนี้นะคะ แท่งไม้นี้ต้องแข็งแรงมากๆ ดินสันดินแคบมากนะคะ ที่จะให้เราเหยียบ ดอกอะไรก็ไม่รู้สวยๆ ตอนนี้วิวสวยมากเลยอะ ดอกไม้สวยจังเลย สวยจังเลย ทุกคนลุมถ่ายดอกไม้ แก๊งนี้ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ <laughs> ใกล้ถึงยอดแล้วแหละ โอเค โอ้สวยเลยเด้อ วิวตรงนี้ อ้อมจืดไป พี่ตู้
ฮะ
ข้างบนกี่เมตร
ไปอีก200 เมตรถึง1,700
อ้าวเหรอ1,700เองเหรอ
แล้วก็อีก 2 กิโล1,900
ใช่ครับ
เทลเหรอพี่ตู้
ใช่
ตรงนู้นเป็นยอด1,700นะคะ
ยอด1,700จับได้719 720ประมาณนั้น
ตรงหมอกหมอกนู้นใช่ไหมคะ เป็น1,900
ใช่แล้ว
เราจะต้องไปตรงนู้นนะคะ
อ๋อเคยวิ่งกว่านี้น่าจะนานนะ
อยู่ยอด1,700แล้วนะคะ จะเดินไปที่ยอด1,900
หมื่นอีกแล้ว
เอาเท่าไหร่เนี่ย
พัน
เอาหมื่นหรือพันหมื่นนะพัน
ก็เรียกผิดไปได้เลย
ถึงจะทราบ
ดูเป็นกล้วยไม้ที่ติดกับพื้นนะคะไม่ค่อยได้เห็นง่ายๆ ที่เขาคอยบอกเส้นทางไว้ไม่ให้เราหลงนะคะ เมื่อกี้เราก็ลงไปนิดนึงแล้ว
ใช่แล้ว
จะถ่ายของความสวยงามของ เส้นทางนะคะ สวยมากค่ะ
ตัวนี้เล็ก
อันนี้คือสกาโรดีสกาโรดีคือด้วงฟาง
อันนี้ถือว่าเพื่อน
ป่า มากเลย คนละ feel กับเมื่อกี้นี้เลยฮะ จากทุ่งกว้าง กลายเป็นป่าแบบรกอย่างนี้ ต้องดูลายทางดีๆเลยไม่งั้นหลงแน่นอน ก็ทั้งชันทั้งลื่นนะคะถ้าไม่มีไม้นี่ตายแน่ๆเลย แบบต้องฮึบอย่างรวดเร็วไม่งั้นเท้าจะลื่นปื๊ดเลย ได้รับลมสักที หมอกเริ่มมาแล้วจ้า เหมือนฝนตกอ่ะคือ หมอกมันหนามาก แน่ทั้งชันทั้งลื่น ทำใจก่อนนะ ภาพ แบบ สวยแบบเหมือนป่าดิบชื้นอ่ะ มันจะมีมอสตามต้นไม้ตลอดทางเลยอ่ะ เหมือนทุกต้นละแวกนี้มีมอส เกาะตลอดทางเลยอ่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะแต่ระหว่างทางสวยมากเลยเป็นมอสแบบป่าดงดิบอะ เราอาศัยน้ำจากกระบอกไม้ไผ่กินกันอีกแล้วนะคะน้ำก็ มีกลิ่นไม้ไผ่ นะคะเป็นน้ำที่ใสสะอาดมากๆนะคะ
ลูกอมมั่ง
มีเก่งเหมือนกันนะนี่เรามาถึงนี่ได้แล้วอีกเนินเดียวเท่านั้นเราก็จะถึงกันแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยว เนินเนี่ย เนินที่ชันๆลื่นๆเนี่ย <laughs> ที่เราจะไป โดยที่เราไม่รู้เลยนะว่าจะเห็นอะไรข้างบน นี่นะคะเป็นสภาพของเนินที่ เขาบอกให้เรามาพิชิตก็คือ เนิน1,900
80
อ่ะ
นี่แหละ
ฝนพอดี
นั่งพักก่อนแล้วค่อยลง
ทำป้ายสิคะอาจารย์โจ
เขียนป้าย
ถ่ายรูปไปไหน
ปากกาผมมี
กำลังจะกลับแล้วนะคะ ฝนตกจ้าเราต้องรีบกลับนะคะไม่งั้นทางจะลื่นมากแล้วลงไม่ได้เลยอันตรายมาก ฝนตกหนักมากค่ะ ทางลื่นมากเด้อและลื่นเหมือนไม่มีอะไรกั้นเลย ลองฟังเสียงฝนสิครับ โอ้ย แต่ละฝนก็จะตกฟ้าก็จะร้อง พักให้พายุผ่านไปก่อนนะคะเพราะว่าตรง1,700มันเป็นเนินกว้างแล้วถ้าเกิดเรา ไปอ่ะ มันจะอันตรายมากเลยเดี๋ยวฟ้าผ่า ต้องรอก่อนรีบกลับไม่ได้นะจ๊ะ ฟ้าร้องดังมากเลยนะคะ มาพักหลบฝนกินอะไรกันก่อนนะคะ ขาเปี้ยมากแล้วหิวมากด้วย พายุกลับบ้านนะคะ ไปแล้ว แชะรูปกันสักหน่อยนะ ตอนนี้ฟ้าเปิดนะคะ ฟีลลิ่งมันยิ่งใหญ่อลังการ พักทุเลมากค่ะตอนนี้ เมื่อกี้เพื่อนตกลงไปนะคะโชคดีที่คว้าลากไม้ทันโอ้แต่แล้ว
ดูสภาพดิ
<laughs> ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วค่ะ เจอหมด หมอกลม ฝนแดด วิวสวยจัง สวยเต็มเลยค่ะ โอเคถึงแคมป์แล้วจ้าดีใจมากเลย แสงกำลังสวยพอดีเลยอะ
เพื่อนสมัครหมดเลยตอนเนี้ย
อ๋อเพราะว่าใช้ชุดนี้เขาจะไม่รับพี่ตู่พี่เธอนิสัยไม่ดีอ่ะ
ไม่รับ
พี่ตู่ช่วยหนูด้วยดิหนูเป็นลูกทิพย์ที่ดีนะ นั่งเจียวไข่ตีไข่พี่ตู่เนี่ย
เข้ากล้องนะพี่ตาล
เนี่ยค่ะตีไข่เจียวนะคะสำหรับลูกทริปวันนี้ค่ะ แล้วพี่ตู่ก็หาว่าเมาค่ะ เพราะว่าเรามีหน้าที่ entertain ค่ะ
อ่าฮะ
สายเอ็น
สายเอ็น
เขาอย่างเดียว 500 บาท เดินเขาคุยด้วย
โอ้ย
800 บาท เดินเขาคุยด้วยเป็นแฟนด้วยแบบห่วงใยอย่างเงี้ยก็1,100
โอ้ย
เดี๋ยว
ต่อครั้งเหรอ
ถ้ากางเต็นท์ด้วยจะคิด1,500ค่ะ
โอ้ย อันนี้เป็นบรรยากาศอาหารค่ำของเรานะคะ อาหารหายไปอย่างรวดเร็วมาก
นั่นไงว่ามันต้องมีคนโดนจะโดน
บอกว่า เอ๊ะลูกหาบคนหล่อๆ หนุ่มๆ ก็บอกว่าเนี่ยมาหนุ่มหมดเลยนะหล่อหมดเลย
เฮ้ย
ลุงขับ ไปเต้าอยู่นี้เลย
บัวลอยกลางป่านะคะ
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยมีมะพร้าวด้วยนะ
เลิศที่สุดอ่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหมบัวลอยอ่ะ
ใช้นะโชว์แล้ว
ยังไม่คือเราคือเขานั้น
ตื่นแล้ว หมอกเต็มเลยจ้าเมื่อคืนมีฝนตกนะคะ บรรยากาศถ่ายรูปตอนเช้า
มืออีกมือมันไม่เหมือนกัน เออ โอเค
น้ำร้อนอยู่ บรรยากาศเช้านี้นะคะ อันนี้อาหารเช้าของเรานะคะ
น้ำเดือดแล้วนะใครจะเอาน้ำร้อนอ่ะ
มดปิดแก๊สหน่อยน้ำเดือดแล้วปิดแก๊ส
เราก็เริ่มเคลียร์ของนะคะ เตรียมตัวจะลงกัน ขึ้นมากเลยนะคะ เราพักกันแล้วนะคะ เมื่อกี้ลื่นมากเลย
สนุกสนุก
สนุก อันนี้มือโปรนะคะ
ขึ้นทับตายสุดท้ายอ่ะ
ลงไม่เหนื่อยเลยแค่สไลด์อย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือเราต้องวิ่งลงไปก้าวสั้นๆนะคะไม่งั้น ต้องวิ่งเร็วๆสั้นๆนะคะเวลาลงไม่งั้นเราจะถลายปืดไปเลย หรือบาดเจ็บได้ เราเจอจุดนั่งพักอีกจุดแล้วค่ะ ลงไปก่อนลงไปก่อน ขาเร็ว เอ้ยขาลงก็จะเร็วๆหน่อยนะคะ กึ่งเดินกึ่งวิ่ง
หยุดไม่ได้มันนะ
<laughs> แรงโน้มถ่วงมันบังคับให้เราต้องวิ่งนะคะ เชิญค่ะ เราก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้จะไม่ชันมากแล้ว มีรังต่อนะคะ เราต้องเงียบเสียงนะคะ ต้อง ไม่มีเสียงห้ามฉีดอะไรเด็ดขาดเดินเงียบๆเลย รังต่อ
ไปมีตั้งกล้องดัก
ใช่แล้ว อยากเห็นคนลื่นว่าแบบมันเป็นยังไง
ตั้งกล้องดักแล้วถ่ายคลิปข้างล่าง
โอ้ยพี่ตูดลื่นไปแล้ว
ทางแบบตัดเลยอะ
ใกล้ถึงแล้วฮะ แล้วนะคะ
ถึงล่างแล้วเรียบร้อย
เกือบตาย ชมหน้าผู้รอดชีวิตนะคะ เย้ถึงแล้ว จะได้อาบน้ำแล้ว บางคนเขาก็อาบตรงน้ำตกนี้เลย คิดว่า ไม่มีอารมณ์อาบห้องน้ำดีกว่า
แรงนะไม่เหมือนแบบท่อแตกแบบน้ำแรงจนท่อมันหลุดออกอ่ะ
อ๋อ นี่อาหารของเรานะคะ
เดี๋ยวก่อนเอ้ย
โอเคเดี๋ยวเรากำลังจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ไว้เจอกันบ๊ายบาย